ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศไทยมีบ้านไม้หลังหนึ่งที่ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้บ้านหลังนี้เป็นของตาสมชายชายชราวัย70 ปีที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง ตาสมชายมีชื่อเสียงในด้านไม่ดีนักเขาขึ้นชื่อว่าเป็นคนขี้โมโหใจร้ายและชอบเอาเปรียบผู้อื่นในอดีตเขาเคยเป็นนายทุนเงินกู้ที่คอยรีดไถชาวบ้านไม่เว้นแม้แต่คนยากจนที่ไม่มีปัญญาจะจ่ายหลายครอบครัวต้องสูญเสียที่ดินทำกินไปเพราะดอกเบี้ยที่สูงลิบของเขา คืนหนึ่งซึ่งตรงกับวันเดือนดับขณะที่ตาสมชายนั่งนับเงินอยู่ในบ้านเสียงเคาะประตูดังขึ้นเมื่อเขาเปิดประตูพบว่าเป็นหญิงชราคนหนึ่งที่เขาเคยยึดที่ดินมา ตาสมชายหญิงชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือฉันขอร้องละขอที่ดินคืนให้ฉันเถอะลูกหลานฉันไม่มีที่อยู่แล้ว ตาสมชายหัวเราะเยาะไสหัวไปให้พ้นเอ็งไม่มีปัญญาใช้หนี้ที่ดินก็ต้องเป็นของข้า มันเป็นกฎ หญิงชราร่ำไห้แต่นั่นมันที่ดินของบรรพบุรุษฉันมีหลุมศพของพ่อแม่ฉันอยู่ ข้าไม่สนตาสมชายตวัดพลางผลักหญิงชราจนล้มลงไสหัวไปไม่งั้นข้าจะเรียกตำรวจมาจับเอ็งข้อหาบุกรุก หญิงชราลุกขึ้นอย่างยากลำบากเธอจ้องตาสมชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคืองเจ้าจะต้องชดใช้กรรมที่เจ้าก่อไว้ตาสมชายวิญญาณของผู้ที่เจ้าเคยรังแกจะมาทวงคืนความยุติธรรม ตาสมชายหัวเราะเยาะอีกครั้งก่อนจะปิดประตูใส่หน้าหญิงชาเขากลับไปนั่งนับเงินต่อโดยไม่สนใจเสียงสาปแช่งที่ดังมาจากนอกบ้าน คืนนั้นขณะที่ตาสมชายกำลังจะเข้านอนเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้ถุนบ้านเสียงนั้นฟังคล้ายเสียงคนครวญครางด้วยความเจ็บปวดตาสมชายพยายามไม่สนใจคิดว่าคงเป็นแค่เสียงลมพัด แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวตาสมชายลุกขึ้นถือไฟฉายเดินลงไปดูที่ใต้ถุนบ้านทันทีที่เขาส่องไฟไปรอบๆสิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบช็อก ใต้ถุนบ้านเต็มไปด้วยร่างของคนที่เขาเคยรังแกในอดีตทั้งชายหญิงเด็กและคนแก่ทุกคนมีสภาพเหมือนศพที่เน่าเปื่อยแต่ยังเคลื่อนไหวได้พวกเขากำลังคลานเข้ามาหาตาสมชายพร้อมกับส่งเสียงครวญครางน่ากลัว คืนที่ดินของเราเสียงหนึ่งดังขึ้น คืนเงินที่เจ้าโกงไปอีกเสียงตามมา ชดใช้กรรมที่เจ้าก่อเสียงทั้งหมดประสานกัน ตาสมชายตกใจสุดขีดเขาวิ่งขึ้นบ้านและปิดประตูล็อกอย่างแน่นหนาหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวเขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นตามด้วยเสียงข่วนที่ผนังบ้านตาสมชายมองไปที่หน้าต่างและเห็นใบหน้าอันน่าสยดสยองของวิญญาณเหล่านั้นกำลังจ้องมองเขา ไสหัวไปตาสมชายตะโกนพวกเอ็งตายไปแล้วไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับข้า แต่เสียงและการรุมล้อมก็ยิ่งรุนแรงขึ้นตาสมชายวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบนสุดของบ้านแต่ก็พบว่าไม่มีที่ให้หลบอีกแล้ววิญญาณเหล่านั้นกำลังทะลวงเข้ามาจากทุกทิศทาง ในช่วงเวลาสุดท้ายตาสมชายนึกถึงทุกสิ่งที่เขาเคยทำความโลภและความเห็นแก่ตัวที่ทำให้เขาเอาเปรียบผู้อื่นมาตลอดชีวิตเขารู้สึกเสียใจแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว วิญญาณเหล่านั้นรุมล้อมตาสมชายเสียงกรีดร้องของเขาดังไปทั่วหมู่บ้านแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบศพของตาสมชายในสภาพที่น่าสยดสยองใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือการลงทัณฑ์จากกฎแห่งกรรม ตั้งแต่นั้นมาบ้านของตาสมชายก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แต่ในคืนเดือนดับชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงวิญญาณครวญครางดังมาจากบ้านหลังนั้นเป็นการเตือนใจให้ทุกคนระลึกถึงผลของการทำชั่วและกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหนีพ้น มรดกต้องคำสาป 20 ปีผ่านไปนับตั้งแต่เหตุการณ์อันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นกับตาสมชายบ้านไม้หลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความรกร้างและคำเล่าลือเรื่องผีสางไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่ญาติของตาสมชายเองก็ไม่เคยมาเหยียบย่างที่นี่อีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งรถยนต์คันหรูแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านหลังนั้นชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทราคาแพงก้าวลงจากรถเขาชื่อภูริหลานชายคนเดียวของตาสมชายที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ภูริมองบ้านไม้หลังใหญ่ด้วยสายตาเย็นชาเขาไม่เคยรู้จักตาสมชายเป็นการส่วนตัวได้ยินแต่เรื่องเล่าจากพ่อแม่ว่าเป็นญาติห่างๆที่ร่ำรวยแต่ใจร้ายภูริไม่เชื่อเรื่องผีสางหรือคำสาปใดๆทั้งสิ้นสำหรับเขาแล้วทุกอย่างล้วนมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ คุณภูริคะเสียงของทนายความสาวที่ติดตามมาด้วยดังขึ้นคุณแน่ใจนะคะว่าจะเข้าไปในบ้านหลังนี้มันมีแต่เรื่องเล่าน่ากลัว ภูริหัวเราะเยาะคุณก็เชื่อเรื่องพวกนั้นด้วยเหรอผมไม่เชื่อหรอก มันแค่บ้านเก่าๆหลังหนึ่งที่บังเอิญเป็นมรดกตกทอดมาถึงผมผมจะปรับปรุงมันให้เป็นรีสอร์ทหรูจะได้ขายในราคาแพงๆทนายสาวส่ายหน้าอย่างไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่กล้าขัดเธอยื่นกุญแจให้ภูรินี่ค่ะกุญแจบ้านดิฉันขอรออยู่ข้างนอกนะคะ ภูริรับกุญแจมาแล้วเดินตรงไปที่ประตูบ้านเขาสูดหายใจลึกๆก่อนจะไขกุญแจเสียงลั่นดังกริกประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงเอียดอาร์ตหน้าขนลุก ภายในบ้านมืดสลัวและเต็มไปด้วยฝุ่นภูริเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆเขาเห็นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ปกคลุมด้วยผ้าขาวภาพวาดที่เก่าคร่ำครึและหยักไย่ที่ห้อยระโยงระยาง ขณะที่เดินสำรวจไปเรื่อยๆภูริรู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเขาหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของตัวเองที่ทอดยาวบนผนัง เรื่องบ้าบอภูริพึมพำกับตัวเองไม่มีผีที่ไหนหรอก แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัวเขา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ของเจ้า ภูริสะดุ้งหัวใจเต้นรัวเขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่เสียงลมพัดผ่านบานหน้าต่างเก่าๆแต่ความหวาดกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจ เขาเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนทันใดนั้นภูริก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาแตะที่ไหล่เขาหันขวับไปมองแต่ก็ไม่เห็นใคร ใครน่าภูริตะโกนถามเสียงของเขาสั่นเครือ ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัด ภูริรีบเดินสำรวจห้องต่างๆอย่างรวดเร็วเขาต้องการจบงานนี้ให้เร็วที่สุดในห้องนอนใหญ่เขาพบตู้เซฟเก่าๆซ่อนอยู่หลังภาพวาด ด้วยความตื่นเต้นภูริลองใส่รหัสวันเกิดของตาสมชายตู้เซฟเปิดออกข้างในมีเงินสดและเอกสารสำคัญมากมายรวมถึงสมุดบัญชีที่บันทึกรายชื่อลูกหนี้และที่ดินที่ยึดมา ขณะที่ภูริกำลังตรวจดูเอกสารเหล่านั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังภูริหันไปมองและต้องอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ยืนอยู่ตรงนั้นคือร่างของชายชราในชุดโบราณใบหน้าของเขาซีดเผือดและบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เจ้าเป็นใครภูริถามเสียงสั่นออกไปนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ ชายชราหัวเราะเสียงแหบแห้งเจ้าคือหลานชายของข้าสินะช่างเหมือนข้าไม่มีผิดทั้งความโลภและความเห็นแก่ตัว ภูริถอยหลังจนชิดผนังนี่มันไม่จริงผีไม่มีจริง แต่กรรมมีจริงชายชราพูดพลางค่อยๆเดินเข้ามาใกล้และเจ้ากำลังจะได้รับผลกรรมนั้นเช่นเดียวกับข้า ทันใดนั้นวิญญาณร้ายนับร้อยก็ปรากฏตัวขึ้นรอบๆตัวภูริพวกมันมีสภาพน่าสยดสยองบางคนไม่มีแขนขาบางคนมีเชือกผูกคอทุกดวงตาจ้องมองมาที่ภูริด้วยความแค้นเคือง พวกนี้คือเหยื่อของข้าชายชราพูดและตอนนี้พวกเขาต้องการความยุติธรรม ภูริกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามวิ่งหนีแต่วิญญาณเหล่านั้นก็รุมล้อมเขาไว้มือเย็นเฉียบนับร้อยเอื้อมมาคว้าตัวเขา ปล่อยฉันช่วยด้วยภูริตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขามีเพียงเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวของวิญญาณเหล่านั้นที่ดังก้องไปทั่วบ้าน ด้านนอกทนายสาวได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากในบ้านเธอวิ่งเข้าไปดูแต่ประตูก็ปิดเองโดยไม่มีใครแตะต้อง คุณภูริเธอตะโกนเรียกพยายามเปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาต้องพังประตูเข้าไปสิ่งที่พบคือร่างของภูรินอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวไม่มีร่องรอยการทำร้ายใดๆแต่หมอระบุว่าเขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย เอกสารและเงินในตู้เซฟหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงกระดาษแผ่นเดียวที่เขียนด้วยลายมือโบราณว่ากรรมต้องชดใช้ไม่มีใครหนีพ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนี้อีกเลยมันกลายเป็นอนุสรณ์แห่งความโลภและการลงทัณฑ์ของกฎแห่งกรรมเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนระลึกเสมอว่าไม่ว่าจะนานเพียงใดกรรมชั่วย่อมตามสนองผู้กระทำเสมอ ในคืนเดือนดับชาวบ้านมักได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวดังมาจากบ้านหลังนั้นราวกับว่าวิญญาณของตาสมชายและภูริกำลังถูกลงทัณฑ์ซ้ำและซ้ำเล่าเป็นบทเรียนอันน่าสยดสยองของกฎแห่งกรรมที่ไม่มีวันสิ้นสุด 10 ปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับภูริบ้านไม้หลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความรกร้างทว่าคราวนี้มันถูกล้อมรอบด้วยรั้วลวดหนามสูงและมีป้ายอันตรายห้ามเข้าติดอยู่รอบด้าน แม้จะมีการป้องกันเช่นนั้นก็ยังมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กล้าท้าทายคำเตือนพวกเขาเป็นนักศึกษาจากกรุงเทพที่มาเที่ยวในหมู่บ้านและได้ยินเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับบ้านผีสิงหลังนี้ กลุ่มวัยรุ่น5 คนประกอบด้วยต้นหนุ่มร่างสูงผู้เป็นหัวโจกของกลุ่มแพรสาวสวยที่ชอบความตื่นเต้นบอมเพื่อนสนิทของต้นที่ขี้กลัวแต่ไม่กล้าแสดงออกเอสาวเนิร์ดที่สนใจเรื่องลี้ลับและนัดหนุ่มนักกีฬาที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เฮ้ยพวกเราต้นพูดขึ้นขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้ารั้วลวดหนามใครกล้าเข้าไปในบ้านนั่นบ้างได้ยินว่ามีผีดุมากๆเลยนะ แพรยิ้มท้าทายฉันกล้านะแค่ผีบ้านบ้านจะกลัวอะไรบอมทำหน้าไม่สบายใจพวกเราแน่ใจเหรือว่าจะทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ โถขี้ขลาดชะมัดนะแซวนายนี่มันไก่อ่อนชัดๆเอปรับแว่นพลางพูดฉันว่ามันน่าสนใจนะเราอาจจะได้พิสูจน์ทฤษฎีเรื่องวิญญาณก็ได้ สุดท้ายทั้ง5คนตัดสินใจปีนรั้วเข้าไปในบริเวณบ้านพวกเขาพกไฟฉายกล้องวิดีโอและอุปกรณ์จับวิญญาณที่เอหามาได้ติดตัวไปด้วย เมื่อเข้าไปในบ้านพวกเขารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างแม้จะเป็นคืนฤดูร้อนแต่อุณหภูมิในบ้านกลับเย็นจนแทบจะเห็นไอหายใจ เย็นชะมัดแพรพูดพลางถูแขนตัวเองรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ ต้นพยายามทำเป็นใจกล้าไม่เป็นไรหรอก แค่บ้านเก่าๆธรรมดาเดี๋ยวเราแยกย้ายกันสำรวจดีกว่าจะได้เร็วๆทุกคนเห็นด้วยยกเว้นบอมที่ยังลังเลแต่ก็ไม่กล้าคัดค้านพวกเขาแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางโดยนัดแนะว่าจะกลับมาเจอกันที่ห้องโถงใหญ่ในอีก1 ชั่วโมง ต้นเดินขึ้นไปชั้นบนเขารู้สึกเหมือนมีเสียงกระซิบดังอยู่รอบตัวแต่ก็พยายามไม่สนใจเมื่อเข้าไปในห้องนอนใหญ่เขาเห็นตู้เซฟเก่าๆซ่อนอยู่หลังภาพวาดด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาลองเปิดมันดู ทันใดนั้นภาพของชายชราในชุดโบราณก็ปรากฏขึ้นในกระจกบานใหญ่ต้นหันขวับไปมองแต่ไม่เห็นใครในห้องเมื่อหันกลับมาที่กระจกภาพนั้นก็หายไปแล้ว บ้าชะมัดต้นพึมพำพยายามสงบสติอารมณ์ ในขณะเดียวกันแพรกำลังสำรวจห้องครัวเธอได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังมาจากตู้เย็นเก่าๆด้วยความสงสัยเธอค่อยๆเปิดประตูตู้เย็นแต่ข้างในกลับว่างเปล่าทว่าเมื่อเธอปิดประตูตู้เย็นเธอก็เห็นเงาของเด็กน้อยยืนอยู่ข้างหลังเธอในเงาสะท้อนบนประตูสแตนเลส แพรหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นหัวใจของเธอเต้นรัวความกล้าที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนบอมเดินสำรวจห้องใต้หลังคาเขารู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ออกราวกับมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่บนหน้าอกเขาพยายามเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศแต่มันกลับปิดกระแทกใส่นิ้วของเขาอย่างแรงบอมร้องด้วยความเจ็บปวดและเมื่อมองไปที่นิ้วที่บาดเจ็บเขาเห็นรอยมือเล็กๆประทับอยู่บนผิวหนังของเขาก่อนที่มันจะค่อยๆจางหายไป เอกำลังใช้อุปกรณ์จับวิญญาณในห้องนั่งเล่นเครื่องมือของเธอเริ่มส่งเสียงดังและไฟกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆเธอตื่นเต้นที่จะได้พิสูจน์ทฤษฎีของตัวเองแต่แล้วจู่ๆอุปกรณ์ทั้งหมดก็ดับลงพร้อมกับที่อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างฮวบฮาบ เอรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังเธอเมื่อหันไปมองเธอเห็นร่างของผู้หญิงชราในชุดโบราณยืนจ้องเธออยู่ใบหน้าของหญิงชราเต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้น ช่วยด้วยเสียงกระซิบของหญิงชราดังขึ้นช่วยเราด้วย เอกรีดร้องด้วยความตกใจเธอวิ่งออกจากห้องนั่งเล่นอย่างไม่คิดชีวิต นัดกำลังสำรวจห้องเก็บของในชั้นใต้ดินเขารู้สึกมั่นใจว่าไม่มีอะไรน่ากลัวทุกอย่างเป็นแค่เรื่องเล่าลือเท่านั้นแต่แล้วเขาก็สะดุดเข้ากับกองกระดูกที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมเก่าๆนัดตกใจมากเขาถอยหลังและชนเข้ากับชั้นวางของทำให้ของหล่นลงมากระจายท่ามกลางเศษซากนั้นเขาเห็นสมุดบัญชีเก่าๆเล่มหนึ่งเมื่อเปิดดูเขาพบรายชื่อของคนที่เป็นหนี้และถูกยึดที่ดินพร้อมกับบันทึกการฆ่าตัวตายและการสาปแช่ง ทันใดนั้นนัดก็รู้สึกเหมือนมีมือหลายสิบคู่มาจับขาของเขาเขามองลงไปและเห็นมือที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นกำลังดึงเขาลงไป นัดกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามดิ้นรนหนีแต่ก็ไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงกรีดร้องของนัดดังไปทั่วบ้านทำให้เพื่อนๆทั้งหมดวิ่งมารวมตัวกันที่ห้องโถงพวกเขาต่างตกใจและหวาดกลัวกับสิ่งที่ได้พบเจอ เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ต้นตะโกน แต่เมื่อพวกเขาพยายามเปิดประตูบ้านมันกลับล็อกแน่นหนาไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็เปิดไม่ออก ทันใดนั้นเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นรอบตัวพวกเขาวิญญาณนับร้อยปรากฏตัวขึ้นทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชราทุกคนมีสภาพน่าสยดสยองและดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้น พวกเจ้าบุกรุกเข้ามาในดินแดนของพวกเราเสียงของชายชราดังขึ้นตอนนี้พวกเจ้าต้องรับผิดชอบต่อกรรมของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ทั้งห้าคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวพวกเขาพยายามหนีแต่ก็ไม่มีทางออกวิญญาณเหล่านั้นรุมล้อมพวกเขามือเย็นเฉียบนับร้อยเอื้อมมาคว้าตัว ช่วยด้วยพวกเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยิน เช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเสียงกรีดร้องดังมาจากบ้านร้างเมื่อเข้าไปตรวจสอบพวกเขาพบร่างของวัยรุ่นทั้งห้าคนนอนสลบอยู่ในห้องโถงทุกคนยังมีชีวิตอยู่แต่อยู่ในสภาพช็อกอย่างรุนแรง เมื่อพวกเขาฟื้นขึ้นมาไม่มีใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นมีเพียงความหวาดกลัวที่ฝังลึกอยู่ในดวงตาของพวกเขาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอย่าเข้าไปในบ้านนั้นเด็ดขาด หลังจากเหตุการณ์นี้ทางการตัดสินใจรื้อถอนบ้านหลังนั้นทิ้งแต่เมื่อคนงานเริ่มลงมือเครื่องจักรก็เสียอย่างไม่มีสาเหตุคนงานหลายคนประสบอุบัติเหตุประหลาดจนในที่สุดไม่มีใครกล้ารับงานนี้อีก ที่ดินผืนนั้นถูกทิ้งร้างกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป แต่ในทุกคืนเดือนดับชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวดังมาจากที่นั่น20 ปีผ่านไปบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งเข้ามาซื้อที่ดินผืนนั้นโดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านพวกเขาวางแผนจะสร้างคอนโดมิเนียมหรูบนที่ดินผืนนี้ วันที่การก่อสร้างเริ่มขึ้นเสียงเครื่องจักรดังสนั่นไปทั่วบริเวณชาวบ้านมองดูด้วยความหวาดกลัวพวกเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเลวร้ายเพียงใด ทันใดนั้นพายุก็พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงทั้งๆที่เมื่อสักครู่ยังเป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสเครื่องจักรก่อสร้างเริ่มทำงานผิดปกติบางเครื่องระเบิดบางเครื่องพุ่งชนกันเอง คนงานก่อสร้างต่างวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแต่หลายคนก็ไม่รอดบางคนถูกเครื่องจักรทับบางคนถูกวัสดุก่อสร้างหล่นใส่เสียงกรีดร้องดังไปทั่วบริเวณ ท่ามกลางความวุ่นวายผู้จัดการโครงการเห็นภาพประหลาดปรากฏขึ้นวิญญาณนับร้อยลอยอยู่เหนือพื้นดินทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชราทุกคนมีสีหน้าโกรธแค้น นี่คือแผ่นดินของเราเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเขาพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มาแตะต้อง ผู้จัดการโครงการตกใจจนพูดไม่ออกเขาเห็นวิญญาณเหล่านั้นพุ่งเข้าใส่เครื่องจักรและคนงานทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงสถานที่ก่อสร้างกลายเป็นซากปรักหักพังมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากผู้รอดชีวิตต่างเล่าถึงสิ่งที่พวกเขาเห็นด้วยความหวาดกลัวแต่ไม่มีใครเชื่อ หลังจากเหตุการณ์นี้บริษัทอสังหาริมทรัพย์ตัดสินใจยกเลิกโครงการและขายที่ดินทิ้งแต่ไม่มีใครกล้าซื้อที่ดินผืนนั้นจึงถูกทิ้งร้างอีกครั้ง ชาวบ้านในละแวกนั้นรวมตัวกันสร้างศาลพระภูมิขนาดใหญ่ขึ้นบนที่ดินนั้นพวกเขาหวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปกป้องพวกเขาจากวิญญาณร้ายและหวังว่าดวงวิญญาณที่วงเวียนอยู่ที่นั่นจะได้พบกับความสงบ ทุกวันพระชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ศาลพระภูมิทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายพวกเขาสวดมนต์และขอขมาต่อสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แม้ว่าเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวจะยังคงดังขึ้นในคืนเดือนดับแต่มันก็เบาลงเรื่อยๆชาวบ้านหวังว่าสักวันหนึ่งวงจรอาถรรพ์นี้จะสิ้นสุดลงและดวงวิญญาณทั้งหลายจะได้พบกับความสงบอย่างแท้จริง แต่จนถึงวันนั้นที่ดินผืนนี้ยังคงเป็นอนุสรณ์แห่งความโลภและการลงทัณฑ์ของกฎแห่งกรรมเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนระลึกเสมอว่าทุกการกระทำล้วนมีผลและไม่มีใครสามารถหนีพ้นจากกฎแห่งกรรมได้